สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วนะฮะกับโปเกมอนสองตัวใหม่แล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วโปเกมอนสองตัวนี้น่าเปิดหรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมที่จะรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันเพื่อให้ถึง สองหมื่น sub ภายในปีนี้กันด้วยนะฮะฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมน้องๆทุกคนนะฮะ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
โปเกมอนสองตัวใหม่ในรอบนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนสองตัวนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือตัวของ Darkrai สองก็คือตัวของ Genesect นะครับผมซึ่งจะเป็นสองโปเกมอนตัวนี้นะครับซึ่งโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีหน้าที่ในการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมโดยตัวของโปเกมอนอย่าง Darkrai เนี่ยจะเป็นโปเกมอนแนวสาย support นะฮะสนับสนุนทีมหรือว่าเป็นตัว damage control ให้กับทีมนั่นแหละซึ่งมันจะมีตัวของ skill ต่างๆที่จะคอยหลับศัตรูนะครับทำให้เข้าสู่ฝันร้ายแล้วก็สร้าง damage ได้อย่างรุนแรงนะครับผมรวมถึงการลดกลลดเกรดอะไรพวกนี้จะค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวของ Genesect เนี่ยจะไปอีก way เลยนะครับผมนั่นก็คือตัวของโปเกมอนแนวสายโจมตีแล้วก็สายป้องกันนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่าถ้าหากตามปกติแล้วเนี่ย Genesect เป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างรุนแรงมากโจมตีเป้าเดี่ยวก็แรงโจมตีหลายเป้าหมายก็ค่อนข้างแรง มีตัว skill ที่คอย save ชีวิตให้กับตัวเองได้อยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าถามว่าภายในปัจจุบันเนี่ยสองโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันยังมีความสามารถในการเล่นและเก่งหรือเปล่า ถ้าจะให้เล่นเป็นตัวหลักๆเนี่ยก็คงจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างตัวของ control เนี่ยก็มีตัวโปเกมอนหลายตัวที่เก่งๆนะปัจจุบันนี้นะฮะอย่างเช่นตัวเก่าๆพวกเซเลบี้จิราชิก็ยังดูดีกว่านะและยิ่งเป็นโปเกมอนพวกใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นมิวออริจินนะครับผมหรือว่าตัวของเมกาเซอร์ไนท์ shiny นะฮะยังค่อนข้างทำได้ดีกว่า แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับอยากหาตัว control เนี่ยดาร์กไลก็ยังคงตอบโจทย์อยู่ ส่วนตัวของเจโนเซกเนี่ยก็ยังมีพวกโปเกมอนสายอ่าพวกโจมตีหลายตัวเลยที่เข้ามาใหม่แล้วก็ค่อนข้างเก่งอย่างตัวของ shiny กาลาดนะครับผมหรือว่าตัวของ shiny บังกิรัสที่กำลังจะเข้าในอีก สิบ กว่าวันที่นะฮะที่จะเข้ามาถึงนะครับหรือพวกโปเกมอนอื่นๆ ที่มันเป็นโปเกมอนเก่งๆ สาย damage เนี่ยค่อนข้างเยอะอีกด้วยนะฮะแต่ถ้าหากว่ายังไม่มีจริงๆ อยากจะปั้น สอง ตัวละครตัวนี้ขึ้นมา ก็ต้องเล่นดาวเยอะอยู่พอสมควรนะครับขั้นต่ำก็ควรจะ แปด ดาวนะครับและจะค่อนข้างเก่งในช่วง สิบเอ็ด ดาวด้วยนะครับและถ้าหากว่าต้องการจะเอาไปเป็นวัตถุดิบนะฮะสองโปเกมอนตัวนี้นำไปเป็นวัตถุดิบโปเกมอนตัวอะไรกันได้บ้างนะครับตัวของดาร์กไลเนี่ยโอเคแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นวัตถุดิบตัวของโปเกมอนตัวอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าพวกโปเกมอนธาตุมืดเนี่ยยังไม่มีโปเกมอนระดับ เอส เอส นะครับถ้าจะเอาไปทำก็เอาไปทำได้เป็นแค่หินเมกาเท่านั้นนะครับส่วนตัวของเจเนเซกเองเนี่ยสามารถนำไปทำตัวของเดียซี่ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเขายังเป็นธาตุเหล็กเนาะอ่ะเผื่อว่าใครจะทำตัวของ เอส เอส เดียซี่นะฮะก็ยังใช้งานตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยในโปเกมอนสองตัวนี้ที่เข้ามาในรอบนี้นะฮะก็ถ้าหากใครยังไม่ได้เปิดโปเกเด็กซ์ก็แนะนำเปิดโปเกเด็กซ์ไว้ด้วยละกันเก็บไว้อย่างละหนึ่งตัวนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาในรอบนี้แน่นอนว่า Diamond Rebate ได้เข้ามาอีกแล้วนะครับซึ่งกิจกรรม Diamond Rebate รอบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตัวของชิปโปเกมอนเนี่ยเป็นตัวของชิปนกวายซึ่งนกวายปัจจุบันเนี่ยแทบจะเล่นไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะ spend เงินจาก สามหมื่น เพชรไป หกหมื่น เพชรสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าจะทำตัวของ Diamond Rebate ในตอนนี้เนี่ยพี่แนะนำว่าทำเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน เพชรก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะถือว่าเอาของเพียงแค่ชิปแดง เจ็ดสิบ อัน อันนี้คุ้มและคุ้มมากๆนะครับผมกับตรงนี้อีก สามสิบ อันก็คือ หนึ่งร้อย อันพอดี ได้นำไปอัพโปเกมอนตัวอื่นได้อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับผมที่จะทำมาเป็นดาวเนาะไม่ว่าจะอัพไปเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะมิวออริจินเอยซาเชียนซัมมาเซนต้าหรือกาลาสหรือเซอร์ไนอะไรพวกนี้เนาะที่เรามีอยู่ ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถทำสองอันนี้นะฮะเป็นหลักนะครับถัดมานะฮะ coin rebate item ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมใครที่ทำหนึ่งร้อยล้านไม่เป็นพี่แนะนำให้ดูคลิปใต้ล่างคลิปนี้นะครับพี่จะแปะเอาไว้ให้วิธีการทำหนึ่งร้อยล้านนะครับหรือในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวพี่จะแปะไว้เพิ่มเติมละกันเนาะสำหรับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เก็บให้จนหมดนะครับผมยังไงก็ของฟรีและได้ชิปสิบห้าอันด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญที่เราควรจะเก็บเอาไว้มากๆเลยนะฮะ ถัดมานะครับกิจกรรมอื่นๆเนี่ยถ้าถามว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีนะครับผมอ่ะกิจกรรมมันอาจจะยังน้อยนะครับผมแล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากรู้ว่า Blitz War ตัวถัดไปเนี่ยจะมีตัวอะไรมานะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Blitz War ตัวถัดไปเนี่ยจะมาในอีก สาม วันนะครับเพราะฉะนั้น Diamond Rebate เนี่ยเราอาจจะรอ Blitz War เนี่ยไม่ทันนะครับเพราะเดี๋ยวเนี่ยมันจะหมดก่อนนะครับผมในอีก หนึ่งวันข้างหน้านี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปิดพวกโปเกมอนก็ได้ที่ยังไม่มีหรือว่าเอาไปเปิด rune นะครับผมอ่ะเปิด rune ก็ได้นะครับผม แปดพัน แปดพัน นะฮะวันสองวันนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยเอาพลังงานเนี่ยมาเติมตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปเนาะในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะแล้วก็ถ้าหากใครอยากเปิดโปเกมอน สองหมื่น เพชรก็เปิดไว้สักตัวด้วยละกันนะครับก็ใช้ประมาณ สามหมื่น เพชรพอดีเนาะส่วนตัวของ Time Limited Event เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวของกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าตัวของร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวจะรีเซ็ตแล้วตอนสี่ทุ่มอ่าห้าทุ่มนะครับผมห้าทุ่มคืนนี้เนาะก็อย่าลืมมากดพวกของฟรีกันด้วยละกันนะครับที่ได้พวกพันเพชรพันเพชรอะไรเงี้ยจะได้เก็บสะสมเพชรเอาไว้นะครับนำไปใช้งานในรอบถัดไปเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับสำหรับพวกนี้เนาะอ่ะก็อย่าลืมมาจัดการกันนี้ด้วยละกันนะครับโอเคเนาะ ต่อมาใน Reward เองนะครับก็ยังไม่มีตัวของอะไรใหม่เข้ามาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ World Pack World Pack เองเนี่ยก็จะรีเซ็ตพร้อมๆกันใน ห้าทุ่มของคืนนี้ที่พี่กำลังจะลงคลิปอยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะแพ็กไหนที่มีคนจ้องจะเติมอยู่นะครับผมหรือว่าอยากจะเติมเนี่ยก็อย่าลืมมาเติมตรงนี้กันด้วยละกันนะครับผมเออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีเซ็ตแล้วเนาะพวกแพ็ก ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่างๆที่คุ้มๆอะไรพวกนี้ที่ได้เพชรเยอะๆหรือได้โปเกมอนที่เราต้องการนำมาเลื่อนคงเลื่อนขั้นดาวอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควรด้วยเช่นกันนะครับหลักๆทั้งหมดในการอัปเดตกิจกรรมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการเปิดโปเกมอนต่างๆในการเติมเงินในการเล่นกิจกรรมและแนวทางในการทำกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันสำหรับการติดตามนะครับก็พี่อยากจะให้ช่องเราเนี่ยไปถึง สองหมื่น ซับภายในปีนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะน้องๆทุกคนนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน